สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจาก Mama Bear Studio และนี่ก็คือ
เจอรี่ HT นะครับจาก Just ดู It ครับผม
อ่า วันนี้เราก็จะมา
สวัสดีครับ
คุยหนังหลังดูนะคะ
คุยหนังหลังดู
แบบสปอยหนังเรื่องอะไรคะ
Passenger ครับ
เป็นไงบ้าง เอาโดยรวมก่อนโดยรวมเราคิดยังไงบ้าง
โอ้โห ถ้าจะให้พูดเลยนะมันมันพูดได้ยาวมากเลยเรื่องเนี้ยและส่วนมากจะเป็นข้อเสียซะด้วย
ก็เสียซะด้วยใช่ คือแบบ พี่พี่เพิ่งทำรีวิวเสร็จไปแบบไม่สปอยคนก็บอกโอ้ยพี่ชงมาซะดีเลยทำไม
อ่า
เพราะเพราะพี่ไม่ได้ให้เป็นเกรดใช่ไหมของพี่จะให้เป็น
อ่าฮะ
rate ว่าแบบ rate อะไร
อืม
พี่พี่ให้เป็นแบบอ่าไปดูวันพุธ
อืม
จริง ๆ แล้วอ่ะมัน low low วันพุธด้วยนะ
อืมอืม
คือ low matinee คือแบบ อีกนิดเดียวก็จะเช่าแล้วอะ
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันยังยังมีข้อมุมมองดีๆอยู่บ้าง
อ่า
ที่พอมองเห็น
มันมีอะไรที่แบบดึงเราเข้าไปในโรงสักอย่างหนึ่ง
เออ มันยังมีอะไรที่ดึงดูด
อืมเห็นมีเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์กับคริสแพทอย่างนี้
ใช่
ดึงเข้าไปแล้ว อันนี้ผมก็แบบคาดหวังไงตอนแรกเพราะว่าดูตัวอย่างตอนแรกคือแบบเฮ้ยนี่มันไม่ธรรมดาแล้ว
อือฮึ ออกทางไหนได้เนี่ย
ออกทางซ้าย
ทางนี้ก็เลยใช่ไหม
ซ้ายไปเลยฮะ
โอเค
มันไม่ธรรมดาแล้วเพราะว่า
ใช่
บทมันเขียนโดยเนี่ยจอห์นสเปซ
อือฮึ
คนเขียนบทโพรมีธีอุสอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อือฮึ
ผมชอบโพรมีธีอุสมาก
พี่ก็ชอบนะ แต่หลายคนไม่ชอบ
ใช่ไหม หลายคนไม่ชอบเพราะอะไร
เออ
คือแบบอ่ะมันก็แบบเป็นเอเลี่ยนแบบรูปแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็แบบเออมันก็สดใหม่ดีนี่
อ่า อ่าฮะ อือฮึ
แล้วมาทำด็อกเตอร์สเตรนจ์ผมก็แบบเอ๊ะ จอห์นสเปซยังไง
อือฮึ
จะไหวไหม
อือฮึ
ทำเอ่อ Passenger ซึ่งเป็นบทที่แบบ เข้ากรุไปแล้วอ่ะแบบว่าคือคนอยากได้นะอยากทำแต่ว่าไม่ซื้อไปทำฮอลลีวูดเขาจะแบบเป็นเรียกว่า blacklist
อือฮึ แต่คือมีหลายคนเล็งอยู่อ่า
เล็งอยู่เป็น blacklist ไว้เลยแต่ว่ายังไม่ทำก็เก้าปีผ่านมาก็มาทำแล้วใช่ปะ ได้ภูมิกับดีด้วยนะโอ้โหมอร์เตนไทดัม
<laughs> ใช่
มอร์เตนไททิวดัมทิวดัมโอ้โห สุดยอดเลยภูมิกับ Imitation Game
Imitation Game
โอ้โห ก็คาดหวัง
แล้วพอมาดูอันนี้
อือหือพอมาดูจริง
<laughs> ไม่พี่ชอบ premise มันคือแบบในยานที่ต้องเดินทางอะไรไปมันทุกอย่างมันดูแบบ เฮ้ยมันต้องน่าสนใจแน่ๆเลยอ่ะ
มันมีอะไรบางอย่างความทะเยอทะยานบางอย่างที่แบบดึงเราไว้แต่พอมาดูจริงแล้วมัน
อืม
จืดสนิทเลยอะ
<laughs> เอาข้อดีก่อนเอาที่เราแบบชอบชอบก่อน
ถ้าชอบชอบเลยนะผมชอบ ซี จี กับ Production Design เรื่องนี้มาก
เออ
เรื่องนี้แบบโหออกแบบงานสร้างได้ละเอียดยิบเนียบมากคือ
แต่หลายฉากนะพี่เห็นแล้วแบบ yes ใช่เลย คือมันดูโอเคอ่ะ
ใช่ คือมันดีกว่าหนังไซไฟหลายๆเรื่องนะที่แบบว่าแบบเออรีบทำหรือ
อือฮึ
ซี จี หนักมันจะมีแบบบางฉากที่มันเขาบิ้วขึ้นมาที่สตูดิโอจริงๆเลยแบบเอ้ยมันสัมผัสได้ว่ามันลงทุนอะไรเงี้ยแต่ว่า
แล้วก็พี่ก็ชอบสไตล์ที่ทุกครั้งที่บางทีเราเห็นคริสแพรตเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาแบบมันเหงาแค่ไหนเพราะ
อืม
คือเขาจะตัวนิดเดียวอ่ะแล้วฉากมันจะแบบใหญ่มาก
เหมือนโดนกินไปโดนฉากกินมันก็จะได้เห็นเนอะว่าแบบมันเหงาจริงๆอ่ะ
เออ อืมสื่ออะไรประมาณนั้น
อืมใช่แต่ก็นั่นแหละครับ
<laughs> มาพูดถึงจุดที่เป็นปัญหาก่อนของ
ฉากดี ฉากดีก็ไม่ได้แปลว่าหนังจะดี
ถูกต้อง คือของเรามีประเด็นปัญหาอะไรมากที่สุดอย่างของพี่มันมีปัญหาจุดที่แบบไปปลุกเจรอขึ้นมาเนี่ย
อืมอืม
พี่ไม่ชอบอ่ะคือ
อืม
พี่ว่าจริงๆทำจะทำเป็นหนังแบบถ้าจะทำเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์นะก็ทำเป็นเรื่องแบบคือตื่นมาพร้อมกันหรือตื่นมาหลังนิดหน่อยก็ได้แล้วก็ทำให้เป็นบล็อกบัสเตอร์ไปเลย
อืม อืมอืม อืม
คืออันนี้มันเหมือนกับจะมาแตะในแง่มุมของศีลธรรมให้คิด
อืม
แต่มาแตะทำไมแล้วตอนหลังก็ปล่อยไปเลย
ใช่ มันเป็นหนังที่แบบแตะทำไมเนี่ยว่าแตะแล้วมึงไม่แบบขยี้อะไรสักอย่าง
เออ
คือมันมีประเด็นหลายประเด็นมากที่เรื่องนี้มันแตะครับแล้วแล้วมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจด้วยเรื่อง
อ่าฮะ ใช่ ถ้า
ชนชั้นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
อืมเฮ้ยอันนั้นพี่ก็ชอบที่แบบเป็นเป็นแบบ
เนาะ
first class ใช่ ไหม
first class gold class อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเอ้ยมันก็น่าจะขยี้ได้สิมันมันมี
เออ อือฮึ
way ที่การเล่าเรื่องมันสามารถทำให้ impact ได้แต่มันมันไม่แตะสักอย่างเลยอ่ะ แล้วมันแบบอยากจะเล่านู่นเล่านี่ไปหมดเยอะแยะไปหมดแล้วมันกลายเป็นว่า ไม่มีโฟกัสอะไรสักอย่างใช่ไหมฮะ
มันก็เลยเป๋ๆไปหน่อยนะ
ใช่แล้วไปฟังผู้กำกับมาเมื่อเช้าสัมภาษณ์บอกว่าผมอยากจะเล่าหลายอย่างไปหมดเลย
อือฮึ เชื่อเชื่อว่าอยากเล่าหลายอย่าง
อยากเล่าหลายอย่างไปหมดเลยไม่รู้จะ balance ยังไง
อือฮึ
อืมแล้วเป็นไงล่ะผลงานผลงานคุณเป็นไงล่ะโอ้ยพังคือนอกจากเอ่อการเล่าเรื่องที่มันไม่น่าสนใจแล้วนะฮะมันโคตรจะ
อือฮึ
cliché แล้วเนี่ยโอ้โหอย่างอื่นก็
อือฮึ
แทบจะทำให้หนังแบบพังไปด้วย
ตรงไปป่ะหรือซ้ายขวา
ตรงไปก่อนฮะแล้วก็ไปเลี้ยวขวาตรงนั้น
โอเค
มันมีหลายอย่างที่ทำให้หนังพังนะฮะมันไม่ใช่แค่แบบบทอย่างเดียว
อือฮึ
คือการกำกับของเขาเนี่ยแหละที่พูดไปมันไม่เลือกไปทางใดทางที่แบบ
ไม่มีโฟกัสอะพี่ว่าเขาไม่มีโฟกัส
ไม่มีโฟกัสเลยอ่ะเอออยากจะหยิบนู่นไปหมดแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าหนังมันไม่มีน้ำหนัก
อือฮึ
ให้กับคนดูฮะ แล้วคนดูรู้สึกว่าเอ๊ะ กูจะได้อะไรกลับไปเนี่ย <laughs> กูจะได้อะไรกลับไปจากการดูเรื่องนี้เนี่ยเออมันมันเยอะไปหมดแล้วมันเบาไปทุกอย่าง ก็ถ้าแบบอยากจะทำเป็นหนังอะ romance แอคชั่นไซไฟก็ทำไปเลยทำให้แบบอืมสุดๆไปเลยไม่ต้องมาพูดถึงแบบเรื่องว่าเหงายังไงอะไรยังไงไม่ต้องเหงาสักแป๊บเดียวปลุกเจนรอเลยไม่ต้องมาแบบอื
อือฮึ แล้วคือแบบเหมือนกับเขาแบบเล็งไว้แล้วนะเฮ้ยคนนี้สวยว่ะ
อืม
หลงไหลได้ปลื้มคือแบบ
ดู creepy มาก
creepy นิดนึงนะ คือเราก็พอเข้าใจได้คือเขาไม่ได้ตั้งใจปลุกขึ้นมาเพื่อมีเซ็กหรอกคือเขาเหงาจริงๆแต่ว่า
อืม
เอาลองเอาเอาตัวเราไปอยู่ในนั้นถ้าสมมติถ้าเป็นเราอย่างเงี้ยเราถ้าเราจะปลุกคนคือยังไงก็ต้องปลุกแล้วเราจะปลุกใคร
ใช่ อืม ก็ต้องเลือกปลุกคนอยู่ดีแหละก็ถ้าเป็นเจนรอผมก็เลือกปลุกเจนรอนะถ้าเจนรอมานอนตอนนั้นโอ้เจนรอปลุกปลุกเลยเจนรอเนี่ยแล้วแบบมันก็มีแบบ น้ำหนักให้เราเนาะแบบว่าอ่ะปลุกทำไม motivation มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่า
เออ แหมเขาเขาไม่เลือกคนที่อาชีพอะไรจะช่วยเหลือเขาได้เลยนะคือแบบว่า
เออ เป็นนักเขียน
ไม่เอาสวยเอาสวย
เอาสวยไว้ก่อน ซึ่งก็
ขอมาประโลมโลกนิดนึง
ใช่ก็นั่นแหละครับผมว่ามันก็ชอบเพราะสวยนั่นแหละ
อือหือ
คริสแพทเนี่ยแล้วก็ พูดถึง motivation ของตัวละครอะไรเงี้ยมัน
อือหือ
มัน fail มากมันพังมากช่วงหลังๆที่แบบจู่ๆอ่ะ spoil หนักมากตรงนี้คือ
อ่ะ
ทำไมจู่ๆนางเอก มาคืนดีกับพระเอกพี่งงไหม
คือเขาเหมือนกับว่าโอ๊ยมันตุ้มตามตุ้มตามแล้วคือแบบลืมลืมไปเถอะแต่เหมือนกับเขาจะมาพูดตรงนี้นิดนึงนะที่ตรงเจรอเนี่ยไปคุยกับลอเรนซ์ฟิชเบิร์นที่จำจำชื่อเขาไม่ได้ในเรื่องอ่ะ
เออเออ อาลอเรนซ์ฟิชเบิร์น
อ่ากับกับตันอ่ะไม่รู้ชื่ออะไรในเรื่องนั้นนะนะคือบอกว่าเนี่ยเขาปลุกฉันมาแล้วแบบเหมือนเขาก็แบบอืม
กัปตัน เออ
get over it <laughs> ประมาณนั้น
<laughs> บอกคนดูว่าเออมึงทำใจเถอะมึงต้องรับอันนี้ให้ได้
เออ
กูอยากจะทำอันนี้โอ้โหเหมือน
คือมันเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนแบบว่าคนรักกันอะแล้วก็แบบฉันรักเธอนะแต่ฉันให้เอดเธอ
<laughs>
ถูกมากมันแบบ ตายเลยนะคือแบบ
ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
คือเขาเธอมีชีวิตเธอคาดหวังที่จะเป็นนักของนักคือความฝันเธอเนี่ยหายสลายไปหมดเพราะว่าแบบ
ใช่ คือเธออุตส่าห์แบบ ยอมทิ้งคนรักแบบต้องแบบให้คนรักตายไปแล้วตัวเองมาอยู่แบบอาณาคมใหม่แต่แบบเสือกไอ้นี่ไอ้คนเห็นแก่ตัวคนนี้เสือกปลุกขึ้นมา
อือฮึ อือฮึ
มันเป็นประเด็นเดียวกันกับอืมอะไรนะเอ่อเด่นชัยในแฟนเดย์เลยนะที่แบบว่าคนบางคนเห็นว่ามันเป็นคนที่ creepy นะไอ้คนเนี้ย
อ่าฮะ
มันต้อง stalker คนนู้นคนนี้
ตามไอ้นี่ไปใช่ไหม
ใช่แต่แบบนั่นแหละเขาก็เล่นถึงไงอันนั้นน่ะ
อือฮึ
ไม่เถียงแต่ว่าเรื่องนี้มันเหมือนแบบว่า
มัน super creepy พวก creepy กว่านะ
super creepy แล้วดูไปก็ขนลุกไปแล้วแบบ น่าเบื่ออีกน่าเบื่ออีกก็อื้อหือ คือหนังมันจะมีช่วงหน่วงเยอะมากเลยนะพี่สังเกตได้ได้
อ่าฮะ
อืมมันจะแบบกลางๆเรื่องเนี่ยจะหลับให้ได้เลยคือ มันจะแบบมีช่วงที่แบบเพลงเยอะอ่ะปลุก
อือฮึ
ปลุกเรามาเพราะว่ามีเพลง
อ่าฮะ
ซึ่งก็ไม่รู้จะมีมาทำไมบางอัน <laughs> ไม่ได้ทำให้เราอารมณ์อะไรเลยปลุกขึ้นมาอยู่นั้นคือแล้วว่าเพลงก็ทำร้าย feel ทำร้ายโทนหนังมากบอกเลยว่าโทนของเรื่องนี้เนี่ยแบบ
คือแทนที่จะเสริมนะมันมันไม่ได้เสริม
พัง มันทำ ทำให้พังเลยฮะเพลงของเรื่องนี้แบบอืมเป็นคนที่ผมแบบไม่ชอบอยู่แล้วด้วย composer คนเนี้ยแล้วแบบเขาทำ
เขาทำเรื่องอะไรมา
เขาทำแต่ก่อนทำหนังดิสนีย์เออเขาทำหนังดิสนีย์มาเยอะมากแบบพวกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำหนังแอคชั่นหลังๆซึ่งเป็นหนังแอคชั่นที่ผมชอบมากก็คือเจมส์บอนด์
อือฮึ
Skyfall ยัน Spectre เนี่ยเขาทำหมดเลย
อืม
แล้วเขาแบบ เขาไม่เข้าใจอ่ะเขาไม่เข้าใจหัวใจของหนังอะไรเงี้ยซึ่งผมก็
โอเค หรือไม่เขา get ไซไฟหรือเปล่า
อืม ก็จะแบบอืม ไม่ค่อย get อะไรเงี้ยแล้วก็เอาเหมือนมันแบบเป็นเพลงเก่าๆนะพี่นะแบบว่าเอาเพลงพวกยุคแปดสิบอะไรเงี้ยเพลงประกอบยุคแปดสิบมาใช้อะไรเงี้ย
อือฮึ
มัน มันขาดกับ feel ของหนังที่มันใหม่โคตรๆเลยอ่ะ
อือฮะ
แล้วมัน
ใช่เพราะเพราะยุคนั้นมันเป็นยุคยิ่งอนาคตอนาคตเข้าไปอีกนะ
ใช่ เราคาดหวังว่าเพลงอิเล็กทรอนิกส์อะไรมาแล้วอะตอนนั้นอะก็แบบเอ้าทำไมเป็นเพลงแบบออเคสตราแบบเก่าๆวะแล้วมันดูเชยมากเลยอะนั่นแหละมันคือพอยของหนัง
อือฮึ มันขัดแย้ง
มันเชยอะพี่มันเป็นหนังที่เชยอะ คือมันเชยก็ไม่เชยให้สุดแล้วแบบดีด้วยมันไม่ทำไงมัน มันเลือกที่แบบอ่ะอยากจะใหม่ด้วยอยากจะอะไรด้วยแล้วแต่มันไม่ไปสุดสักทางอะไรเงี้ยโอ้ยน่าเบื่อมาก
อือฮึ แล้วเราคิดยังไงในแง่แง่ของนักแสดงที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้เราบอกเราคิดว่าเป็น
อืมอืม
miscast สำหรับคริสแพรต
อืมซึ่ง miscast จริงๆดูในเรื่องแล้วแบบ
อือฮึ
โหมันมันไม่ใช่อ่ะพี่มันคริสแพทเขา
คือเราเราคิดว่าเขาไม่ดู blue collar เหรอไม่ดูเป็นเป็นชนชั้นที่เป็นช่างอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง
เออ คือผมก็เข้าใจว่าอ่ะเป็นช่างก็ต้องมีมุกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
แต่ว่าบางทีแบบหนังมันมีการเล่าเรื่องโทนอะไรเงี้ยมันไม่ได้มาตลกไงฮะ
อือฮึ
แล้วมันคริสแพทเนี่ยมันแหวกขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้หนังมัน enjoy น้อยลงอ่ะบอกไม่ถูกมันทำให้แบบตัวละครกับเรื่องอ่ะมันไปด้วยกันไม่ได้อ่ะ
อือฮึ
แล้วมัน ยิ่งขัดแย้งยิ่งทำให้เราเกลียดมันเข้าไปใหญ่เลยอ่ะเพราะว่าเออหนังมันมาอย่างนี้ไหมมึงเป็นอย่างเงี้ยเออ
พี่พี่เห็นต่างอยู่นิดนึงพี่คิดว่าที่เขาเลือกคริสแพทมาเพราะว่าคนนี้เขา likable มาก
อืม
เขาหวังว่าจะให้คนเนี่ยมองผ่าน creepy factor หรือว่าอะไรที่มันดูแล้วแบบถ้าเป็นคนอื่นเล่นเนี่ยพี่ว่าพังหนักเลย
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ถ้าคนที่แบบ ที่มันไม่มีความนี่ดูแล้วแบบเอ้ยผู้ชายคนนี้น่ารักหรืออะไรแบบเนี้ยนะ
อืม
เขาถึงเอาคนนี้มา
อืม
แต่พี่ว่าปัญหามันเป็นอยู่ที่ที่ส่วนของของบทด้วยแหละ
ใช่บทมันมีปัญหาหนักเลยพี่เบามากอย่างที่พูดกันไปเมื่อกี้
แต่พี่ชอบเจรอนะพี่ว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้เขาเซ็กซี่มาก
อืม อุ้ย เรื่องนี้ผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งเดียวที่ดีที่สุดของเรื่องนะฮะเจรอนะโอ้
คือถ้าไม่ได้พระเอกนางเอกกับ ซี จี ไอ อะไรอย่างงี้พี่ว่าพังเลยนะ
พังครับบอกเลย
เพราะว่าหน้าหนังมันจริงๆมันดูน่าจะโอนะ
อืมโอ้ยตัวอย่างตัดมาน่าดูขนาดนั้นแล้วซีจีก็ไม่ได้ขี้ๆด้วยอ่ะเอาจริงๆงานออกแบบอะไรเงี้ยแต่ว่า
ยานก็ดูดีดูใหญ่ดูอลังการ
ดูอลังการ
คือ scope มันทำให้เรารู้สึกว่ามันดูยิ่งใหญ่
นักแสดงนะโหแนวหน้าระดับต้นๆของโลกอะไรเงี้ยแล้วแบบอืมทำไมผลออกมาเป็นอย่างนี้วะ
เห็นแล้วอยากไปขึ้นยานเลยอ่ะมันเหมือนแบบเรือสำราญไหม
เห็นเออ ใช่เป็นแบบ
คือมันมีทุกอย่าง
ความฝันอะไรเงี้ยทุกคนแบบขึ้นไปเพราะความฝันอะไรเงี้ย
แต่กลายมาปะคิดยังไง
กลายเป็นฝันลมแรงๆไปแล้ว
ลมๆแรงๆคิดยังไงกับตอนจบพี่ไม่ชอบเลยอะตอนจบ
<laughs> เฮ้ย
ทำไมทำ คือจบแบบอยู่ด้วยกันจนแก่ตายไปใน
โอ้ย ใช่
ยาน
คือผมไม่ชอบตอนจบอยู่แล้วตอนที่แบบนางเอกเปลี่ยน
เปลี่ยนใจที่จะมาอ่าฮะ
ทัศนคติใช่ไหม แล้วแบบพอมาตอนจบที่แบบอยู่กันด้วยกันนานมันไม่ make sense ไง
อือฮึ
คือนางเอกมึงแต่ก่อนมึงยังเกลียดอยู่เลยทำไมตอนจบมาเป็นอย่างนี้อะไรมันแล้วตอนจบยิ่งแบบโอ้โหโลกสวยไปอีกแทนที่จะแบบ
เออใช่
ผมคาดหวังเลยนะว่ายานมึงต้องตายห้าพันคน
อือฮึ
มันก็จะแบบเป็นหนังที่แบบเออ impact ว่าแม่งมีคอนเทนต์อะไรแปลกๆให้เราได้รู้ว่านี่แบบเอ้า
อือฮึ
ก็เคยเห็นแล้วนี่แล้วยังไง
คือพี่ว่ามัน ถ้าสมมติว่าให้ใครคนหนึงไปอยู่ในอยู่ใน hibernation พี่ยังจะรู้สึกโอเคบ้างนะ
อืม อืม
คือไม่รู้ดิเหมือนกับว่าโอเคเรา
ก็คือเขาเปิดมาแล้วอะเนาะว่าเออมี
ผ่านเออ
hibernation นะ เอ่อถ้าเธอเข้าไปอยู่เธอจะได้แบบไปใช้ชีวิตนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นก็รับได้แต่นี่มึงเสือกมาใช้ชีวิตด้วยกันจนตายอะไรเงี้ย
อือฮึ ไม่แล้วลองคิดดิต้องอยู่กับคนคนเดียว
เออน่าเบื่อนะ
ไปจนแก่ตาย
อืม
เบื่อตายเลย
เบื่อเบื่อโคตรเบื่อเลย <laughs> อยู่คนเดียวก็ว่าเบื่อแล้วอยู่กับคนที่แบบไม่ชอบอีกอ่ะยิ่งแบบหืมเข้าไปใหญ่เลย
อือฮึ
แล้วตอนจบมัน แอนดี้กาเซีย มาทำไมอ่ะ
ทุเรศมากเลยพี่เห็นในตัวอย่างหนังใช่ไหม
โอ้โห
ก็แบบเอ้ยเออเดี๋ยวอย่างน้อยก็มี
คงมีบทบาทแน่นอน
เออ คือเท่าที่เห็นในตัวอย่างอะมีแค่นั้น
<laughs>
มีแค่นั้นจริง
จริง สองวินาทีสำหรับแอนดี้กาเซีย what มาทำไม โอ้ยพังพังพัง
ๆน่าน่าเสียดายที่สุด
คือ เป็นหนังที่น่าเสียดายฮะเพราะทุกอย่างมันพร้อมที่จะดีแล้ว แต่ว่า <laughs> การ execute หรือการเล่าเรื่องอะไรเงี้ยมัน
อือฮะ
ยังไม่สมบูรณ์
มันไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่
ไม่ work
มันพังตั้งแต่ตอนคอน concept แล้วแหละเรื่องเรื่องที่จะให้ปลุกขึ้นมาคือถ้าเจาะลึกลงไปเลยนะอยากรู้
อืม อืม
ว่าเป็นยังไงในเรื่องคลาสเรื่องเรื่องศีลธรรมอะไรแบบเนี้ย
ใช่ คือ
ปล่อยว่างเปล่า
ก็ไม่ยอมเจาะไง แล้วเป็นไงล่ะ มันกลายเป็นว่าหนังเนี่ยไม่ให้อะไรกับเราเลย ผมออกมาจากโรงผมนั่งคิดเลยนะ ดู โฟร์ ดี เอ็กซ์ ด้วย แล้วแบบ
เออดีไหมอะถ้าสมมติพูดมัน
คือ
ในเรื่องของทีดีอะไรต่าง
ใช่ คือ คาดหวังว่า โฟร์ ดี เอ็กซ์ จะทำให้ผมดูหนังสนุกขึ้น
ๆอือฮึ
ซึ่งทุกเรื่องที่แบบหนังเหี้ยๆเช่น Inferno อะไรเงี้ย ผมดูสนุกมาแล้ว
อือฮึ
แล้ว แล้วแบบพอมาเรื่องเนี้ย ไม่ได้ทำให้สนุกขึ้นเลยฮะ เพราะว่ามันสั่นน้อยมาก เรื่องนี้แทบจะไม่มีฉากที่แบบ โอ้โห ตูมตามอะไรเลย
เอาคือไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเป็นโฟร์
ไม่ค่อยคุ้ม
ดี แล้วถ้าเป็น ทรี ดี เฉยๆอะพอได้ไหม
ก็ก็พอได้นะฮะ หนัง ทรี ดี สมัยนี้มันก็ทำมาโอเคอยู่แล้วอะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบโอ้พุ่งหน้าใส่อะไรไม่ ไม่ใช่ อืม แต่ว่า <laughs> ผิดหวังนะในทั้งเอฟเฟกต์อะไรเงี้ย
แล้วมีอะไรจะเสริมอีกไหมคะเกี่ยวกับเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้
ก็ ไม่รู้จะเสริมอะไรไม่ถึงความผิดหวังที่แบบจะเสริมเข้าไปเรื่อยๆ พูดได้เยอะเลยอะ แล้วมัน
พูดได้แต่มันจะเป็นเกิดเหมือนกับว่าเราบ่นหนังใช่ไหม
อืม ผมก็จะพูดแบบว่า เออ มันเอาไอเดียจากหนังเรื่องอื่นมาเยอะเหลือเกินนะ อย่างเช่น มันจะมีพวกการออกแบบ production อะไรเงี้ยที่เหมือน เหมือนเรื่องเนี่ย เอ่อ สองพันหนึ่ง Space Odyssey ที่แบบเป็นเป็นยานกลมๆจำได้ไหมฮะ
จะทำเป็นอ่า
แล้วก็แบบดูไปดูมาเนื้อเรื่องเหมือน
ใช่
วอลอี นะพี่นะ เหมือนไหม ปลุก ปลุกอีฟขึ้นมา เหงาไง เป็นหุ่นเหงา
เหงา
เป็นหุ่นแบบ เออ เป็นหุ่นแบบขยะใช่ไหม ไอ้นี่ก็เหมือนเป็นคนชั้นต่ำอะไรเงี้ย
อือฮึ
เป็นอ่าแรงงาน
อือฮึ
แรงงานพวกนี้ดีกว่า แล้วแบบ อ่ะ เห็นสาวแบบไฮโซเอาและอยากได้
อือฮึ
ก็ อ่ะ วออีนี่ว่า วออีนี่ว่า
เป็นคนละชนชั้นกัน
คนละชนชั้นกัน แต่ว่า เออ
เหมือนแม็กกับวินโดว์อันนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนแม็กกับวินโดว์กันอะไรเงี้ย เออ รวยกว่า จนกว่า แล้วก็จะมี อะไรเนี่ย Cast Away อีกแล้ว พระเอกไว้หนวด ปล่อยเกาะ โดนปล่อยเกาะอะไรเงี้ย
เออเหมือน Castaway ใช่ Castaway on Space
เนาะ มัน มันปนกันไปหมด
แล้วใครแล้วแล้วเจรอเป็นอะไรวิลสันอะ
นิวสันลอยเข้ามาหายเหงา วิลสันแบบอืม
แต่ถ้าเป็นพี่พี่จะปลุกพี่จะปลุกคนที่แบบอาชีพที่จะช่วยเราได้อะ
วิลสันสวยนะ อืมเช่น
แบบวิศวกรหรืออะไรก็แล้วแต่เทคโนโลยีแม่งฆ่าเราแน่เลยแต่ถ้าเกิดปลุกคนฉลาดมากอะนะ
วิศวกร ใช่มันแบบ
มันก็รู้ว่าเราปลุกมันใช่ไหม
เพราะมันจะรู้ว่าเออมันไปช็อตตรงนู้นตรงนี้มันก็ <coughs> โอ้ยไม่รู้มันจะเป็น ดีหรือเปล่านะทัศนคติเรื่องนี้ที่แบบมองผู้หญิงในเรื่องนี้เนาะไม่แบบไม่รู้ไม่ชี้
คือแต่พี่ว่าหลายคนไม่คิดมากนะพี่เห็นคนในโรงที่แบบไม่คิดว่าแบบเอ้ยแค่ปลุกขึ้นมามันก็ไม่เห็นจะอะไรเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะหล่อไงลองคนขี้เหร่ปลุกดิ
ไม่คิดหรอกไม่คิดหรอก อืม อืม <laughs> ขี้เหร่ปลุกอาจจะแบบเกลียดได้อะไรเงี้ย
เกลียดเกลียดหนักเลยแต่อันนี้แต่อันนี้หล่อหน่อยนะคะ
เออ <laughs> ใช่ฮะ
เลยรับกันได้
ก็ นั่นแหละฮะก็คือถ้าคนอื่นดูชอบก็ไม่ไม่ผิดอะไรเพราะว่า
ไม่ผิดไม่ผิด
มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเออน่าจะชอบได้โอ้ ซี จี งานสร้างอลังการเนื้อเรื่องก็
พี่ชอบฉากที่มันว่ายน้ำอยู่ในไอเนี่ย
เร็วๆ อืมอืมอันนั้นโอ้โหเป็นฉากที่ทำดีนะ
ดูดีนะแล้วเจรอชุดก็ยังกับ
อืม โอ้
วิกตอเรียซิเคร็ตมาเลยนะ
ซีเกตด้วย <laughs> ยุคปีนอนาคตนะฮะใส่น้อยนุ่งน้อยหน่อยนะฮะ
<laughs> แล้วชุดเธอแบบไฮโซทุกอันเลยนะ
เออ costume อะเนาะเรื่องนี้มันเด็ดมากเลย
อืม ดูดี
อืมทุกอย่างที่เป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวกับตัวละครหรือว่าเนื้อเรื่องฮะดีหมด
เออ อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะ
อย่าไปคิดเยอะ ได้
อย่าไป
ถ้าไปดูแบบอืมอาหารตาอะไรเงี้ยอ่ะอ่ะได้ดูได้แน่นอน
อือหือ
ยอมรับว่ามันดี แต่ว่าถ้าจะไปดูแบบสนุกก็ก็ต้องคิดอีกทีฮะคิดหนักเหมือนกัน อืม
นะ
เพราะเราก็ไม่ ไม่ fulfill อะ
อือหือ
ผิดหวัง
ผิดหวังโถก็โอเคคลิปนี้ สปอย ก็คร่าวๆนะคะให้เจอรี่ฝากเนื้อฝากตัวฝากช่องแล้ว
ก็นะฮะ ตอนนี้ฝากช่อง Channel นะฮะ จอ Just ดู It ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ ทำคลิปบ่อยมากทีมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแกะตัวอย่างรีวิวอะไรเยอะแยะไปหมดก็ไปติดตามกันได้นะครับผม
อือหือ ค่ะ
ตอนนี้นะฮะ ก็ติดตาม Mama Bear Studios ด้วยนะครับ <laughs> ช่วยกันไปนะฮะตอนนี้
ช่วยๆกันไปค่ะก็จริงๆคนในวงในในพวกรีวิวก็จะ เดิมๆซ้ำๆกันนะก็เห็นหน้าเห็นตากันเรื่อยๆอืม
ใช่ก็ อืมมีกันแค่นี้แหละฮะ ก็อยากให้ทุกคนมาสนับสนุนกันเนาะ เพราะว่าวงการภาพยนตร์ไทยหรือว่าภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบบูมมากในประเทศไทยอะไรเงี้ย คนที่พูดเรื่องหนังอ่ะมีแค่เนี้ย
ใช่ น้อย มันก็มีหน้าเดิมๆนะ
เราก็ อยากทำด้วย passion นะฮะ อยากทำกันจริงๆอ่ะมัน
อยากทำด้วย passion เหมือนพวกลาลาแลนด์ใช่ไหมคะ
เออใช่ฮะโอ้โหถึงลาแลนก็อืม
<laughs> เออคุยกันต่อได้นะโอเคคลิปนี้ไปก่อนดีกว่านะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย
<laughs> บายครับผม สวัสดีครับ